สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์สุภามาศ ชานุวัจน์ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เงินลงทุนระยะยาว ความหมายของเงินลงทุนนะคะ เงินลงทุนหมายถึงสินทรัพย์ที่กิจการมีไว้เพื่อเพิ่มความมั่งคั่งให้กับกิจการไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของส่วนแบ่งที่จะได้รับอย่างเช่น ดอกเบี้ย ค่าลิขสิทธิ์ เงินปันผล ในรูปของราคาที่เพิ่มขึ้น หรือในรูปประโยชน์อย่างอื่นที่กิจการได้รับอย่างเช่นนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับจากความสัมพันธ์ทางการค้า ต่อมานะคะจะเป็นความหมายของเงินลงทุนระยะยาวนะคะ ตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 105 นะคะ ปรับปรุงเมื่อพ.ศ. 2559 เขาได้ให้ความหมายเงินลงทุนระยะยาวนะคะ คือเงินลงทุนที่กิจการตั้งใจถือไว้เกิน 1 ปีนะคะ เงินลงทุนระยะยาวรวมถึงตราสารทุนที่จัดประเภทเป็นหลักทรัพย์เผื่อขาย เงินลงทุนทั่วไป ตราสารหนี้ที่จัดประเภทเป็นหลักทรัพย์เผื่อขาย และตราสารหนี้ที่ถือจนครบกำหนด ต่อมานะคะก็คือประเภทของเงินลงทุนระยะยาวนะคะ ตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 105 นะคะ ปรับปรุงเมื่อพ.ศ. 2559 นะคะ เขาได้แบ่งเงินลงทุนระยะยาวนะคะ ออกเป็น 3 ประเภทดังนี้นะคะ ก็คือ 1. หลักทรัพย์เผื่อขาย ตัวนี้นะคะก็ได้แก่เงินลงทุนในตราสารหนี้ แล้วก็ตราสารทุนนะคะ ที่อยู่ในความต้องการของตลาด 2. เงินลงทุนทั่วไปนะคะ ตัวนี้ได้แก่เงินลงทุนในตราสารทุนที่ไม่ได้อยู่ในความต้องการของตลาดนะคะ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือตราสารหนี้ที่ถือจนครบกำหนด ต่อมานะคะก็คือต้นทุนของเงินลงทุนนะคะ ต้นทุนนะคะของเงินลงทุนก็คือ ราคาทุนของเงินลงทุนจะต้องรวมรายจ่ายโดยตรงทั้งสิ้นที่กิจการจ่ายเพื่อให้ได้เงินลงทุนนั้นมา ได้แก่ 1. ราคาจ่ายซื้อเงินลงทุน 2. ค่านายหน้า 3. ค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าภาษี 4. ต้นทุนการจัดทำรายการ ต่อมานะคะก็คือการบันทึกบัญชีเงินลงทุนระยะยาวในตราสารหนี้นะคะ ตัวนี้นะคะของเราก็จะแบ่งออกเป็น 2 กรณีนะคะ แยกกันปฏิบัตินะคะ ได้อยู่ 2 กรณีเนาะ ก็คือกรณีที่ 1 ก็คือเงินลงทุนในตราสารทุนในความต้องการของตลาดนะคะ เป็นหลักทรัพย์เผื่อขาย แล้วก็ 2 เงินลงทุนในตราสารทุนไม่อยู่ในความต้องการของตลาด เป็นเงินลงทุนทั่วไปนะคะ ซึ่งนะคะเงินลงทุนในตราสารทุนของเราก็จะมีอยู่ 3 ลักษณะก็คือ 1. ซื้อเป็นเงินสด 2. ออกหุ้นทุนหรือหลักทรัพย์อื่น 3. แลกเปลี่ยนกับสินทรัพย์อื่นนะคะ ต่อมานะคะนักศึกษาเรามาดูวิธีการปฏิบัติทางบัญชีเกี่ยวกับเงินลงทุนในตราสารทุนนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิธีการบันทึกบัญชีเนาะ หนึ่งก็คือซื้อเป็นเงินสดนะคะณวันที่กิจการได้มาซึ่งเงินลงทุนต้อง เงินลงทุนนะคะหรือต้นทุนของเงินลงทุนเราจะประกอบด้วยรายจ่ายซื้อเงินลงทุนอย่างเช่นค่านายหน้าค่าธรรมเนียมภาษีอากรแล้วก็ เอามาบันทึกบัญชีเป็นดังนี้เนาะ มาดูหลักทรัพย์เผื่อขายเดบิต ในกรณีเราซื้อเป็นเงินสดนะคะตัวนี้เนาะเราก็จะบันทึกบัญชีเป็นดังนี้นะคะ หลักทรัพย์เผื่อขายเดบิตหลักทรัพย์เผื่อขาย หุ้นสามัญบริษัทจุดๆจำกัดนะคะแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะคะ xx เดบิต เครดิตตรงนี้ขอเปลี่ยนนะคะเป็นเครดิตนะคะเครดิตเงินสดเนาะก็จะเป็น xxx ก็คือจำนวนเงิน บันทึกซื้อเงินลงทุนหลักทรัพย์เผื่อขายในหุ้นทุนนะคะต่อมาจะเป็นเงินลงทุนทั่วไปนะคะตัวนี้ก็จะเดบิตเงินลงทุนทั่วไปหุ้นสามัญบริษัทจำกัด XX แล้วก็เครดิต เงินสดนะคะบันทึกซื้อเงินลงทุนทั่วไปในหุ้นสามัญนะคะ ตัวนี้เราบันทึกเหมือนกันเนาะแต่แค่เปลี่ยนแค่หลักทรัพย์เผื่อขายเป็นเงิน แตกต่างกันตรงที่ถ้าหลักทรัพย์เผื่อขายให้บันทึกเป็นหลักทรัพย์เผื่อขายถ้าเป็นเงินลงทุนให้เราบันทึกเป็นเงินลงทุนทั่วไปเนาะ ต่อมามาดูตัวอย่างที่1เมื่อวันที่10สิงหาคม 2562 บริษัทผกากองจำกัดลงทุนซื้อหุ้นสามัญของบริษัท ลำไยจำกัดมหาชนจำนวน 2,000 หุ้นมูลค่าหุ้นละ50 บาทในราคาหุ้นละ48 บาทเสียค่าใช้จ่ายในการซื้ออยู่ที่ 2,000 ตัวนี้โจทย์เขาบอกว่าตั้งใจถือไว้เผื่อขายนะคะเราก็จะบันทึกบัญชีดังนี้นะคะวันที่10สิงหาเดบิต หลักทรัพย์เผื่อขายหุ้นสามัญบริษัทลำไยจำกัด นะคะ 98,000 แล้วก็เครดิตเงินสดนะคะ 98,000 นะคะการคำนวณก็คือ นะคะ 2,000 หุ้น นะคะ คูณราคาหุ้นละ48 บาทเนาะแล้วก็บวกค่าใช้จ่าย 2,000 นะคะเราก็จะได้ทั้งหมด 98,000 เนาะ มาดูตัวอย่างที่2เมื่อวันที่5กันยายน 2562 บริษัทประกาศกองจำกัดลงทุนซื้อหุ้นสามัญรองกองจำนวน 1,000 หุ้นมูลค่าหุ้นละ100 บาทราคาหุ้นละ98 บาทเสียค่าใช้จ่ายไป 1,200 บาทนะคะ เป็นเงินลงทุนทั่วไปนะคะ ตัวนี้เขากำหนดมาให้เลยว่าเป็นเงินลงทุนทั่วไปนะคะ เราก็จะบันทึกบัญชีได้ดังนี้ วันที่ 5 กันยานะคะ เดบิตเงินลงทุนทั่วไปหุ้นสามัญบริษัทลองกองจำกัด 99,200 เครดิตเงินสดออกไปก็คือ 99,200 เนาะ แล้วก็บันทึกซื้อเงินลงทุนหุ้นสามัญเป็นเงินลงทุนทั่วไปนะคะ คำนวณได้มาจากวงเล็บนะคะจำนวนหุ้น 1,000 คูณด้วยราคาหุ้นละ 98 บาท บวกด้วยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 2,000 บาทเนาะ เราก็จะได้มา 99,200 ต่อมานะคะ เมื่อกี้เป็นกรณีที่เราซื้อเป็นเงินสดนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะ เป็นกรณีออกหุ้นทุนหรือหลักทรัพย์อื่นนะคะ กรณีนี้นะคะจะเป็นกิจการนะคะ ซื้อเงินลงทุนในหุ้นทุน แต่ชำระด้วยหุ้นทุนของกิจการเอง หรือหลักทรัพย์อื่นที่กิจการถือหุ้นนะคะ ต้นทุนเงินลงทุนนะคะที่ได้มาใหม่นะคะ จะต้องบันทึกด้วยราคาตลาดของหลักทรัพย์ที่จ่ายชำระนะคะมาดูตัวอย่างที่3นะคะ เมื่อวันที่ 2 มีนา 2562 บริษัทผกาดองจำกัดลงทุนซื้อหุ้นสามัญบริษัทขนุนจำนวน 5,000 หุ้นนะคะ มูลค่าหุ้นละ 30 บาท แล้วก็ในราคาหุ้นละ 31 บาท เสียค่าใช้จ่ายไปที่ 1,500 นะคะ ตั้งใจถือไว้เผื่อขายนะคะตั้งใจถือไว้เผื่อขาย ต่อมาวันที่ 20 พฤศจิกา ได้ซื้อหุ้นสามัญบริษัทลิ้นจี่จำนวน 1,500 หุ้น หุ้นละ 100 บาท ราคาหุ้นละ 120 บาท เป็นเงินลงทุนทั่วไป โดยนำหุ้นสามัญบริษัทขนุนไปชำระราคาตลาดหุ้นสามัญบริษัทขนุนจำกัดวันนี้ราคาหุ้นละ 32 บาท มาดูการบันทึกบัญชี เราต้องบันทึกบัญชีวันไหนก่อนคะ วันที่ 2 ก่อนนะคะ วันที่ 2 ก่อนเนาะวันที่ 2 เราก็เดบิตอะไรคะ เดบิตหลักทรัพย์เพื่อขาย หุ้นสามัญบริษัทขนุนจำกัด 2,500 จำกัด 156,500 นะคะ แล้วก็เครดิตเงินสด 156,500 นะคะ ตัวนี้จะเป็นการบันทึกเงินลงทุนหุ้นสามัญที่ถือไว้เผื่อขายนะคะ โดย 5,000 หุ้น คูณกับในราคาหุ้นละ 31 บาท บวกค่าใช้จ่าย 1,500 บาทนะคะ ต่อมาวันที่ 20 เขาบอกว่าเอาหุ้นสามัญบริษัทลิ้นจี่มาอะไรคะ มาแลกเปลี่ยนนะคะ มาแลกเปลี่ยนเนาะ แล้วก็จะเดบิตเงินลงทุนหุ้นสามัญบริษัทลิ้นจี่จำกัดจำนวน 5,000 คูณ เขาบอกว่า 5,000 หุ้นเนาะ แต่ว่าในราคาวันนี้หุ้นละ 32 บาท แล้วก็เลยเอา 5,000 คูณ 32 ได้ 160,000 นะคะ เครดิตหลักทรัพย์เผื่อขายหุ้นสามัญนะคะ ก็คือ 155,000 นะคะ มาจากตัวนี้เนาะ แล้วก็เอาเดบิตลบเครดิตนะคะ เป็นกำไรจากการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ก็คือ 3,500 ตัวนี้จะเป็นการบันทึกนำหลักทรัพย์เผื่อขายไปแลกกับหุ้นทุนสามัญเป็นจำนวนเงินลงทุนเนาะ ต่อมา กรณีที่ 3 ตัวนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์อื่นนะคะ ตัวอย่างที่ 4 เนาะ วันที่ 12 มิถุนายน 2562 บริษัทมนทา ซื้อหุ้นบุริมสิทธิ์ 7% บริษัทสาลี่จำกัดจำนวน 5,000 หุ้น หุ้นละ 100 บาท ราคาตลาดหุ้นละ 105 บาท เป็นเงินลงทุนทั่วไป โดยนำอะไรคะ รถยนต์มาแลกนะคะ รถยนต์ดังกล่าวเขามีราคาทุนที่ 800,000 บาท ราคาตามบัญชีอยู่ที่ 552,000 บาท ราคายุติธรรมอยู่ที่ 490,000 บาท การบันทึกบัญชีเป็นดังนี้ เขาเอารถยนต์ไปแลกหุ้นบุริมสิทธิ์มา เราก็เลยเดบิตอะไรคะ เงินลงทุนทั่วไปหุ้นบุริมสิทธิ์ 7% บริษัทสาลี่จำกัดนะคะ อยู่ที่ 490,000 ค่าเสื่อมราคาสะสมรถยนต์นะคะ อยู่ที่ 248,000 โดยที่เราเอา ราคาทุนนะคะ ลบด้วยราคาตามบัญชี เราก็จะได้ราคา 248,000 เนาะ แล้วก็เครดิตรถยนต์นะคะ เราก็ดูว่า ส่วนต่างอยู่ฝั่งไหน ถ้าอยู่ฝั่งด้านเดบิตเป็นขาดทุน ถ้าอยู่ฝั่งด้านเครดิตเป็นกำไร แสดงว่ายอดด้านเดบิตนะคะ 2 ยอดนี้รวมกันแล้วได้น้อยกว่ายอดนี้ ก็เลยอยู่ด้านเครดิตขาดทุนไปอยู่ที่ 62,000 เนาะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นการซื้อเงินลงทุนนะคะ หุ้น หลังวันประกาศจ่ายเงินปันผลนะคะ ตัวนี้ถ้าหากกิจการซื้อเงินลงทุนหลังวันที่บริษัทประกาศจ่ายเงินปันผล แต่ก่อนปิดทะเบียนรายชื่อผู้ถือหุ้น จะต้องซื้อเงินปันผลติดมาด้วยนะคะ แต่อะไรคะ ไม่ถือเป็นต้นทุน มาดูตัวอย่างที่ 5 นะคะ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2562 บริษัทพุทธซ้อนนะคะจำกัดซื้อหุ้นสามัญบริษัทกีวีจำกัดจำนวน 3,000 หุ้น มูลค่าหุ้นละ 100 บาทในราคา 102 บาท เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อไปที่ 2,000 ตัวนี้ตั้งใจ ถือไว้เผื่อขาย ต่อมานะคะ บริษัทกีวีจำกัดได้ประกาศจ่ายเงินปันผลหุ้นละ 10 บาท วันที่ 30 เมษายน 2562 โดยจะปิดทะเบียนผู้ถือหุ้นในวันที่ 20 พฤษภาคม 2562 และจ่ายเงินปันผลในวันที่ 31 พฤษภาคม 2562 การบันทึกบัญชีเป็นดังนี้นะคะ ตอนนี้เป็นของวันที่ 5 พฤษภานะคะ เราก็จะเดบิตหลักทรัพย์เผื่อขายหุ้นสามัญบริษัทกวี อยู่ที่ 308,000 นะคะ โดยมาจาก จำนวนหุ้นมีเท่าไหร่คะ 3,000 หุ้น คูณ 102 บวกค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 2,000 พอเรารวมกันแล้วนะคะ เราก็จะได้อยู่ที่ 308,000 นะคะ รายได้เงินปันผลนะคะ อยู่ที่ เดบิตรายได้เงินปันผลอยู่ที่ 30,000 นะคะ ก็มาจากเขาบอกว่า ให้ประกาศจ่ายหุ้นปันผลนะคะ หุ้นละ 10 บาท แสดงว่าเรามีอยู่ 3,000 หุ้นถูกไหมคะ ก็ต้องคูณ 10 บาทนะคะ เราก็เลยได้อยู่ที่ 30,000 เครดิตเงินสดทั้งหมดที่เราจะต้องจ่ายณวันที่ เราซื้อหุ้นสามัญบริษัทกีวีก็คือ 338,000 บาทนะคะ พอวันที่ 31 พฤษภานะคะ เขามีการประกาศจ่ายเงินปันผล เราก็เลยเงินสดเพิ่มด้านเดบิต 30,000 บาท มาจากรายได้เงินปันผลก็เลยเครดิตรายได้เงินปันผลอยู่ที่ 30,000 บาทเนาะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นการซื้อหุ้นทุน เป็นหน่วยรวมนะคะ เป็นหน่วยรวมเนาะ ในกรณีที่กิจการซื้อเงินลงทุนหุ้นทุนเป็นหน่วย ซึ่งเราจะประกอบด้วยหุ้นทุนต่างชนิดกัน เช่น 1 หน่วยประกอบด้วยหุ้นสามัญ1หุ้น หุ้นบุริมสิทธิ์ 8% 1 หุ้น หรือ 1 หน่วยประกอบด้วยหุ้นบุริมสิทธิ์ 8% 1 หุ้น ส่วนหุ้นบุริมสิทธิ์ 10% เท่ากับ 2 หุ้นนะคะ มาดูหลักการพิจารณาแยกหุ้นมี 3 กรณีก็คือ 1. เราทราบตลาดทราบราคาตลาดทั้ง 2 หุ้นนะคะ 2. ทราบราคาตลาดของหุ้นเพียงชนิดเดียว โจทย์เขาอาจจะให้มาเป็นหุ้นสามัญหรือหุ้นบุริมสิทธิ์มาแค่ 1 ชนิดเท่านั้นนะคะ ราคาตลาดเนาะ 3 ไม่ทราบราคาตลาดของหุ้นทั้งสองเลยก็แสดงว่า อะไรคะ เขาไม่มีราคาตลาดให้ทั้ง2ชนิดนะคะ มาดู 1 กรณีที่ 1 ของเรานะคะ ก็คือกรณีทราบราคาตลาด หุ้น ทั้ง2ชนิดนะคะ ตัวอย่างที่ 6 เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2562 กิจการซื้อหน่วยลงทุนหุ้นทุน บริษัทน้ำส้มจำกัดจำนวน 3,000 หน่วย ราคาหน่วยละ 179 บาท เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อ 3,000 บาท ตั้งใจถือไว้เผื่อขายหุ้นทุน 1 หน่วย ประกอบด้วยหุ้นสามัญ 1 หน่วย ราคาตลาดหุ้นละ 105 บาทนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าให้หุ้นบุริมสิทธิ์ 7% อันนี้อาจารย์ขอเพิ่มนะคะ หุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ 7% เนาะ 1 หุ้น เขาให้ราคาตลาดมาอยู่ที่ 120 บาท แสดงว่าเราทราบราคาทั้ง2ชนิดก็คือหุ้นสามัญอยู่ที่ 105 บาท หุ้นบุริมสิทธิ์อยู่ที่ 120 บาท ถูกไหมคะ โจทย์ตัวนี้เขาบอกว่าให้เราทำอะไรคะ แสดงการคำนวณหาราคาทุนของเงินลงทุนในหุ้นทั้ง2ชนิด 2 บันทึกการซื้อหน่วยลงทุนในสมุดรายวันทั่วไป อันดับแรกเลยเรามาคำนวณก่อนนะคะ ราคาทุนรวมเราจะต้องหาราคาทุนรวมก่อนนะคะ ก็คือ 3,000 หน่วยนะคะ ราคาจำนวนหุ้นนะคะของเรามีอยู่ที่ 3,000 หุ้นหรือ 3,000 หน่วย คูณด้วยหุ้น หน่วยละ 179 บาท บวกด้วยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 3,000 บาท เราได้ ราคาทุนรวมอยู่ที่ 540,000 บาท ส่วนราคาตลาดเราก็หาแต่ละหุ้นนะคะ ราคาตลาดหุ้นสามัญเท่ากับ 3,000 หุ้นคูณ 105 บาท ได้เท่ากับ 315,000 บาท ส่วนหุ้นบุริมสิทธิ์ก็คือ 3,000 หุ้นคูณด้วย 120 บาท ก็คืออาจจะเขากำหนดมาให้เนาะโจทย์ ก็ได้เท่ากับ 360,000 แล้วก็มารวมราคาตลาดนะคะ 2 ตัวนี้นะคะ บวกกันได้เท่ากับ 675,000 บาท พอเราหาราคาตลาดรวมได้แล้ว เราก็จะมาใช้ในการ ใช้ราคาตลาดคำนวณหาราคาทุนของหุ้นนะคะ ก็ดูราคาทุนของหุ้นสามัญ ก็เท่ากับ 540,000 นะคะ คือราคาทุนรวมนะคะ คูณด้วย หุ้นราคาตลาดของหุ้นบุริมสิทธิ์ก็คือ 315,000 หารด้วยราคาตลาดรวมอยู่ที่ 675,000 แสดงว่าราคาทุนของหุ้นสามัญเราได้อยู่ที่ 252,000 นะคะ ต่อมาหาราคาทุนของหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ เท่ากับราคา ทุนรวม 540,000 คูณด้วยราคาตลาดของหุ้นบุริมสิทธิ์ก็คือ 360,000 หารด้วยราคาตลาดรวมอยู่ที่ 675,000 ตัวนี้เท่ากับ 288,000 นะคะ ต่อมาตัวนี้คือเราคำนวณได้ราคาทุนทั้ง2ชนิดแล้วนะคะ เราก็มาบันทึก การซื้อหน่วยเงินลงทุนทั่วไปนะคะ เดบิตหลักทรัพย์เผื่อขายหุ้นสามัญบริษัท น้ำส้มจำกัดอยู่ที่ 252,000 นะคะ โดยมาจากที่เราคำนวณมาเนาะ หลักทรัพย์เผื่อขายหุ้นบุริมสิทธิ์บริษัทน้ำส้มจำนวน 288,000 นะคะ มาจากที่เราคำนวณนะคะ เครดิตเงินสดทั้งหมดอยู่ที่ 540,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นการบันทึก ซื้อหน่วยเงินลงทุนหุ้นสามัญบริษัทน้ำส้มจำกัด ต่อมา ในกรณีที่2ก็คือทราบแค่ราคาตลาดของหุ้นเพียงชนิดเดียวนะคะ จากตัวอย่างที่6กิจการไม่ทราบราคาตลาดของหุ้นบุริมสิทธิ์แสดงว่าเขาทราบราคาตลาดอะไรคะ หุ้นสามัญนะใช่ไหมคะ แล้วก็มาถามเขาบอกให้เราทำเหมือนเดิมเลยก็คือแสดงวิธีการคำนวณแล้วก็บันทึกบัญชี เรามาแสดงวิธีการคำนวณก่อนราคาทุนรวมนะคะเรายังใช้เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าโจทย์เดิม 3,000 หน่วยคูณ179บวก 3,000 เท่ากับ 540,000 หักด้วยราคาตลาดหุ้นสามัญ 3,000 หุ้นคูณ105 บาทเท่ากับ 315,000 นะคะเสร็จแล้ว เราก็เอายอดเขาบอกว่าหักใช่ไหมคะนักศึกษาเราก็เอายอด 540,000 ลบกับ 315,000 ได้เท่ากับ 225,000 ตัวนี้ คงเหลือเป็นราคาทุนของหุ้นบุริมสิทธิ์แสดงว่า ตัวนี้เป็น ราคาของทุน ราคาของทุนของหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะเราก็มาบันทึกบัญชี เพราะเราได้ราคาทุนทั้ง2ชนิดแล้วเดบิตหลักทรัพย์เผื่อขายหุ้นสามัญอยู่ที่ 315,000 แล้วก็เดบิตหลักทรัพย์เผื่อขายหุ้นบุริมสิทธิ์อยู่ที่ 225,000 เครดิตเงินสด 540,000 บันทึกซื้อหน่วยเงินลงทุนหุ้นสามัญของบริษัทน้ำส้ม 3 นะคะ กรณีที่3ก็คือเราไม่ทราบราคาตลาดของ ทั้ง2ชนิด นะคะ จากตัวอย่างที่6นะคะในวันที่18กิจการ ไม่ทราบราคาตลาดของหุ้นทั้ง2ชนิดแต่ต่อมาเมื่อวันที่2มิถุนาเขาทราบราคาตลาดของหุ้นสามัญ104 บาทและก็หุ้นบุริมสิทธิ์อยู่ที่ 112 บาท แสดงว่าวันที่ 18 เราไม่ทราบ เราก็บันทึกแค่นี้นะคะ เดบิตหลักทรัพย์เผื่อขายหุ้นสามัญและหุ้นบุริมสิทธิ์ 7% นะคะ บริษัทน้ำส้มจำกัดอยู่ที่ 540,000 เครดิตเงินสดอยู่ที่ 540,000 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นราคาทุนรวมนะคะ ให้เราบันทึกแค่นี้ ถ้าในกรณีที่เราไม่ทราบราคาตลาด แต่โจทย์นี้เขาบอกว่า ต่อมาวันที่ 2 มิถุนาเขาทราบราคาตลาดถูกไหมคะ แสดงว่าเราต้องมาคำนวณหาราคาตลาดทั้ง 2 ชนิดก่อนนะคะ ถึงจะมาบันทึกในบัญชีตรงนี้นะคะ ของวันที่ 2 เนาะ เราก็มาหาก่อน เขาบอกว่าเราหาทุนรวมทั้ง 2 ชนิดก่อนนะคะ ราคาทุนรวมก็คือ 3,000 คูณ 179 บวกค่าใช้จ่ายก็คือ 540,000 ราคาตลาดของหุ้นสามัญเขาบอกว่ามีอยู่ที่ 104 แล้วก็เอา 3,000 คูณ 104 ได้ 312,000 ส่วนหุ้นบุริมสิทธิ์ก็คือ 3,000 คูณ 112 336,000 ราคาตลาดรวมอยู่ที่ 648,000 ทำเหมือนวิธีแรกเลยนะคะ การใช้ราคาตลาดเราก็ต้องเอามาหารก่อนเนาะ มาตั๋วเฉลี่ยก่อนก็คือหุ้นสามัญนะคะ ก็คือราคารวม 540,000 คูณ ราคาทุนหุ้นสามัญก็คือ 312,000 หารด้วยราคาตลาดรวมอยู่ที่ 648,000 เราก็ได้ราคาทุนของหุ้นสามัญก็คือ 260,000 ราคาทุนของหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะ ก็ทำเหมือนกันเนาะ 540,000 คูณ ราคาหุ้นบุริมสิทธิ์ที่เราหาได้คือตัวนี้ 336,000 หารด้วย 648,000 ได้ทั้งหมดอยู่ที่ 280,000 นะคะ แล้วก็มาบันทึกบัญชีนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยเนาะ ต่อมาเป็นเรื่องของเงินปันผลนะคะ เงินปันผลนะคะ ก็คือส่วนแบ่งในผลกำไรที่บริษัทจะต้องจ่ายให้แก่ผู้ถือหุ้นสามัญ เมื่อบริษัทมีกำไรสะสมเพียงพอ ซึ่งในการจ่ายเงินปันผลมีขั้นตอนดังนี้นะคะ เขาก็จะมีวันประกาศจ่ายเงินปันผล เป็นวันที่บริษัทแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นได้ทราบ ต่อมาเป็นวันปิดสมุดทะเบียนหุ้น เป็นวันที่บริษัทจะบันทึกรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์รับเงินปันผลโดยทั่วไปจะกระทำหลังวันประกาศจ่ายเงินปันผลประมาณ 1 เดือน ต่อมาเป็นวันจ่ายเงินปันผลนะคะ ตัวนี้จะเป็นวันที่บริษัทจ่ายเงินปันผลหรือสินทรัพย์อื่นให้แก่ผู้ถือหุ้น เราก็จะจ่ายเงินปันผลออกเป็น 2 ลักษณะ ก็คือจะเป็นจ่ายแบบเป็นเงินสดหรือเราจะจ่ายออกเป็นหุ้นนะคะ ต่อมาจะเป็นการวัดมูลค่านะคะ มูลค่า ต่อมานะคะจะเป็นการวัดมูลค่าเงินลงทุนระยะยาวนะคะตราสารหนี้ ตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 105 ปรับปรุง 2559 นะคะ เรื่องการลงทุนในตราสารหนี้และตราสารทุนได้กำหนดให้กิจการต้องแสดงเงินลงทุนระยะยาว ประเภทตราสารทุนในงบการเงินดังนี้นะคะ หลักทรัพย์เผื่อขายแสดงด้วยมูลค่ายุติธรรม และรับรู้มูลค่าที่เปลี่ยนแปลง ไปเป็นรายการแยกต่างหากในองค์ประกอบอื่น ของส่วนของเจ้าของจนกระทั่งกิจการจำหน่ายเงินลงทุนนั้น จึงจะบันทึกมูลค่าที่เปลี่ยนแปลงดังกล่าวในกำไร หรือขาดทุนนะคะ ต่อไปเงินลงทุนทั่วไปหมายถึง เงินลงทุนในตราสารทุนที่ไม่อยู่ในความต้องการของตลาด ต้องแสดงในงบแสดงฐานะทางการเงินด้วยราคาทุน ตัวอย่างนะคะวันที่ 12 มีนา 2562 บริษัทชมพูทองจำกัด ซื้อหุ้นสามัญของบริษัทรวงทองจำกัดจำนวน 1,000 หุ้นในราคาหุ้นละ 102 บาท เขามีการเสียค่าใช้จ่ายไปอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ ตั้งใจถือไว้เผื่อขายเนาะ ณ วันซื้องวด มูลค่าราคายุติธรรมของ สามัญนะคะ บริษัทรวงทอง หุ้นละ 100 บาท 101 บาทนะคะ การวัดมูลค่าหลักทรัพย์เผื่อขายหุ้นทุนเป็นดังนี้นะคะ ก็คือราคาต้นทุน ของ เงินลงทุนนะคะก็คือ 1,000 ก็คือราคาจำนวนหุ้นคูณด้วยราคาหุ้นละ 102 บาท บวกค่าใช้จ่าย เท่ากับ 103,200 มูลค่ายุติธรรมเท่ากับจำนวนหุ้นคูณ มูลค่ายุติธรรมก็คือ 101 นะคะ เท่ากับ 101,000 เนาะ ต้องปรับลดราคาทุนให้เป็นราคายุติธรรมอยู่ที่ 2,200 โดยใช้ตัวนี้ลบกัน การปรับปรุงณวันสิ้นงวดเป็นดังนี้นะคะ ก็เดบิตกำไรขาดทุน ที่ยังไม่เกิดขึ้นจากหลักทรัพย์เผื่อขาย 2,200 บาท เครดิตค่าเผื่อการปรับมูลค่าหลักทรัพย์เผื่อขายอยู่ที่ 2,200 บาท ตัวนี้จะเป็นการปรับมูลค่าหลักทรัพย์เผื่อขายนะคะ หุ้นกู้ให้เป็นมูลค่ายุติธรรม ต่อมาตัวนี้จะเป็นการแสดงรายการและการเปิดเผยเงินลงทุนในระยะยาวตราสารทุนในงบการเงิน จะเห็นได้ว่า ตัวนี้จะเป็น เงินลงทุน ตัวนี้จะเป็นเงินลงทุนของบริษัทชมพูทองจำกัดนะคะ งบแสดงฐานะทางการเงินณวันที่ 31 ธันวาคม 2 ปี 2 งบประมาณนะคะ เดบิตเงินลงทุนเผื่อขายหมายเหตุที่2อยู่ที่ 110,000 101,000 เนาะ เราก็จะโชว์นะคะโชว์แค่เงินลงทุนเผื่อขายนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้ อาจารย์ได้ลง แบบฝึกหัดไว้ในคลาสรูมนะคะก็คือ ข้อที่ 7-1 แล้วก็ 7-3 เนาะให้นักศึกษา ลองไปฝึกปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ส่งงานในคลาสรูมนะคะให้เรียบร้อยถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะสามารถสอบถามอาจารย์ได้เลยนะคะค่ะวันนี้ก็พบกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ